แต้มต่อที่เหนือกว่าในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เมื่อ SME ขึ้นทะเบียนในระบบ THAI SME-GP ผนวกกับสินค้าได้รับการรับรองว่าผลิตในประเทศไทย หรือ Made in Thailand รับทันทีแต้มต่อสูงสุดถึง 15% ในการเสนอราคายื่น e-bidding ในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยสามารถเสนอราคาที่สูงกว่าราคาต่ำสุดได้ไม่เกิน 15% เป็นการช่วยลดอุปสรรค เพิ่มโอกาส และส่งเสริม SME ที่ผลิตสินค้าภายในประเทศ ได้มีแต้มต่อ สามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้ ผู้ประกอบการที่สนใจขยายตลาดสู่การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ กับโอกาสที่มากกว่า สามารถสมัครลงทะเบียนเข้าระบบ THAI SME-GP ได้ที่ www.thaismegp.com THAI SME-GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย ลงทะเบียนได้ที่ www.thaismegp.com หรือติดต่อที่ สสว Call Center 1301 กด 1